SS bakery เป็นร้านผลิตและจำหน่ายเบเกอรี่ที่มีความสด ใหม่ สะอาด และอร่อย ซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวที่เริ่มมาจากการทำทานเองในบ้าน จนกลายมาเป็นอาชีพ โดยมี vision คือการเป็นร้านเบเกอรี่อันดับแรกที่ลูกค้านึกถึง และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มของลูกค้าผ่านสินค้าที่เราตั้งใจสร้างสรรค์ออกมา โดยการใช้กลยุทธ์แบบ Differentiation ที่เน้นความแตกต่างของสินค้าและบริการ เช่น การตกแต่งเค้กตามลวดลายที่ลูกค้าต้องการ ปัจจุบัน SS bakery มีทั้งหมด 3 สาขา โดยสาขาแรกคือประชาสงเคราะห์ 21 ก่อตั้งในปี 2543 เนื่องจากใกล้บ้านเดินทางสะดวก ทำเลดี ทำให้เจ้าของสามารถดูแลร้านได้อย่างทั่วถึง ต่อมาได้เปิดสาขา 2 ที่สาขาสายไหมในปี 2547 และตามด้วยสาขา 3 ที่ประชาสงเคราะห์ 6 ในปี 2550 SS bakery มีสินค้าที่หลากหลาย อาทิเช่น เค้กนมสดมะพร้าวอ่อน เค้กวันเกิด คัพเค้ก ซึ่งเป็นสินค้าขายดีของทางร้าน นอกจากนี้ยังมีขนมปัง คุกกี้ แยมโรล พาย ผลไม้อบแห้ง และเครื่องดื่มอีกด้วย
กระบวนการทำงานของทางร้านจะเริ่มจากฝ่ายจัดซื้อทำการเช็คสต็อกวัตถุดิบและแพคเกจจิ้งของแต่ละสาขา จากนั้นจึงทำการสั่งและซื้อวัตถุดิบ เนื่องจากวัตถุดิบบางประเภทต้องสั่งมาส่ง เช่น มะพร้าว ไข่ไก่ วิปปิ้งครีม ส่วนวัตถุดิบที่ต้องซื้อเอง เช่น นมสด เนยสด และของตกแต่งเค้ก เมื่อได้รับของจากการสั่งและซื้อมาแล้ว ก็ทำการเช็คของ จากนั้นจึงแจกจ่ายให้แต่ละสาขา สำหรับสินค้าที่ลูกค้าสั่งผลิตโดยเฉพาะ ฝ่ายขายจะรับออเดอร์จากลูกค้า จากนั้นจึงส่งต่อให้ฝ่ายผลิต ฝ่ายผลิตจะเริ่มทำการวางแผนการผลิตสินค้า และมอบหมายงานให้แก่พนักงานเพื่อผลิตสินค้าตามหน้าที่ของตน จากนั้นจะทำการตรวจสอบคุณภาพ ตกแต่งสินค้า และบรรจุสินค้าลงแพ็กเกจจิ้งตามลำดับ จากนั้นจะส่งต่อให้ฝ่ายขายวางจำหน่ายหน้าร้าน นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการแก้ไขสินค้าเมื่อสินค้าเสียหาย ไม่ว่าจะเกิดจากลูกค้าหรือความผิดพลาดของทางร้านเอง โดยจะส่งกลับไปยังแผนกตกแต่งเพื่อแก้ไขสินค้า สำหรับการจำหน่ายจะมี 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือ ลูกค้าซื้อสินค้าจากหน้าร้าน อีกช่องทางหนึ่งคือ ส่งสินค้าโดยฝ่ายจัดส่งสินค้า ลูกค้าจะจ่ายเงินหลังได้รับสินค้า ซึ่งฝ่ายขายจะทำการนับเงิน ลงบัญชี และรวมบัญชีของทุกสาขาในแต่ละวัน ฝ่ายจัดซื้อก็ทำการเช็คสต็อกคงเหลือ และวางแผนการจัดการวัตถุดิบในวันถัดไป ซึ่งกระบวนการก็จะวนไปตามวงจรเช่นนี้ สำหรับฝ่ายบุคคลจะทำหน้าที่ในการวางแผนรับพนักงาน โดยพิจารณาว่าแต่ละสาขานั้นจะใช้พนักงานกี่คน จากนั้นจะทำการรับพนักงานใหม่ โดยการรับพนักงานใหม่เข้ามาจะมี 2 ทางคือ ติดต่อเอเจนซี่และพนักงานในร้านแนะนำ โดยจะพิจารณาจากการพูดคุยสัมภาษณ์ ผู้ที่ได้รับคัดเลือกจะถูกนำมาเทรนงานต่างๆ ได้แก่ เก็บล้าง ขูดมะพร้าว ปาดเค้ก ทำขนม เป็นเวลา 30 วัน จากนั้นจะทำการประเมินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน สำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับการบรรจุเป็นพนักงานประจำ ส่วนพนักงานที่ลาออกไปก็จะทำการรับพนักงานใหม่ตามวงจรเดิม
ปัญหาที่ทางร้านได้พบเจอ ได้แก่ 1. ขนมมีสิ่งเจือปน 2. ผลิตสินค้าผิดสเปค 3. จำนวนสินค้าขาดหรือเกิน 4. ลูกค้ารับสินค้าผิดสาขา 5. สินค้าเสียหาย ขายไม่ได้ 6. วัตถุดิบไม่เพียงพอต่อการผลิต ซึ่งจะรู้ว่าขาดก็ต่อเมื่อถึงขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ 7. ยอดขายไม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลายปี และ 8. ไม่ทราบยอดขายและต้นทุนที่แท้จริงของแต่ละร้าน ปัจจัยสู่ความสำเร็จ หรือ Critical Success Factor มี 4 ข้อ ได้แก่ 1. ให้บริการน่าประทับใจ เนื่องจากพนักงานขายจะเป็นส่วนแรกที่พบปะลูกค้าโดยตรง จึงจำเป็นต้องมีความสามารถในการให้ข้อมูลของสินค้าและบริการได้อย่างถูกต้อง สามารถควบคุมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี โดยให้เกิดผลเสียน้อยที่สุด 2. วัตถุดิบคุณภาพดี เพราะจะทำให้สินค้ามีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สินค้าเสียหายน้อยลง และไม่มีสิ่งเจือปน ลูกค้าก็ประทับใจ ชื่อเสียงและยอดขายก็จะเพิ่มขึ้น 3. รสชาติอร่อย เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทางร้าน เพราะจะมีผลต่อลูกค้ามาก การพัฒนารสชาติขนมให้ถูกปากลูกค้าส่วนใหญ่ และควบคุมให้รสชาติคงที่ในทุกสาขาทุกช่วงเวลา จะทำให้ฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น ทั้งลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่ ที่เกิดจากการบอกต่อ 4. ส่งสินค้าตรงตามความต้องการ ซึ่งสินค้าต้อง Effective และ Efficiency คือ ตรงตามความต้องการของลูกค้า สถานที่ถูกต้อง และส่งตรงเวลา
ในปัจจุบันการบริหารจัดการของทางร้านได้มีการใช้เฟซบุ๊กและอินสตาแกรมเพื่อเป็นช่องทางในการเข้าถึงลูกค้า และมีการทำบัญชีโดยการบันทึกลงในสมุดบัญชี นอกจากนั้นยังมีการจัดการสต็อกผ่านโปรแกรม Microsoft Excel ทางกลุ่มจึงได้นำเสนอระบบสารสนเทศเพิ่มเข้ามา เพื่อทำให้การบริหารจัดการของทางร้านมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น การนำระบบสารสนเทศเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหา ทางกลุ่มได้ทำการศึกษาและสรุปมาได้ 3 ระบบ ได้แก่ 1. การใช้โปรแกรมสำเร็จรูป คือโปรแกรม Business Plus Coffee and Bakery 2. โปรแกรม Microsoft PowerPoint และ 3. การใช้บริการของ Cloud Service อย่าง Google Docs สำหรับโปรแกรม Business Plus Coffee and Bakery สามารถช่วยในเรื่องการจัดการสต็อก เตือนสินค้าใกล้หมดสต็อก รับและเบิกสินค้า บันทึกข้อมูลลูกค้า บันทึกการขาย บันทึกบัญชี ออกบิล และช่วยในการจัดส่งสินค้าให้ตรงตามเวลา มีบริการหลังการขาย มีการรับประกันทางด้านซอฟต์แวร์ นอกจากนี้โปรแกรม Business Plus Coffee and Bakery ยังสามารถใช้งานได้ง่าย จึงเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ไม่มีความรู้ทางด้านไอทีมากนัก ส่วน Microsoft PowerPoint นั้น จะนำมาใช้ในการทำ e-learning สำหรับอบรมพนักงาน เหตุผลที่นำโปรแกรมนี้มาทำ e-learning เนื่องจากบริษัทรับทำสื่อการสอนส่วนใหญ่ คิดราคาค่อนข้างแพง ไม่คุ้มทุน จึงตัดสินใจทำ e-learning เองผ่านโปรแกรม PowerPoint สุดท้ายคือ การใช้บริการของ Cloud Service อย่าง Google Docs ซึ่งนำมาใช้กับ 2 ระบบ คือระบบ QC และ Testing หรือแบบทดสอบทำความเข้าใจของพนักงาน เหตุผลที่นำมาใช้กับระบบ QC เนื่องจากไม่สามารถหาโปรแกรมที่ตอบโจทย์เรื่องการควบคุมคุณภาพของร้านได้ จึงเลือกใช้ Google Docs ผ่านโปรแกรม Excel เพื่อให้แต่ละสาขาใช้ฟอร์ม QC Checklist ที่เหมือนกัน และไม่เกิดปัญหาเรื่องการส่งไฟล์ไปมาระหว่างสาขา และสามารถสร้างรายละเอียดได้ตามความต้องการ ส่วนระบบ Testing จะสร้างแบบประเมินให้พนักงานตอบคำถาม เพื่อทดสอบความเข้าใจหลังจากอบรมผ่าน e-learning แล้ว และจะอัปโหลดกลับเข้าไปเก็บไว้ใน Cloud Network สำหรับค่าใช้จ่ายในการนำระบบสารสนเทศเข้ามาใช้ ได้แก่ 1. เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่นำมาซัพพอร์ตโปรแกรม รุ่น IBM System X3650M4 จำนวน 1 เครื่อง ราคา 90,900 บาท 2. ซอฟต์แวร์ Business Plus Coffee and Bakery จำนวน 3 แพ็กเกจ ราคา 120,000 บาท 3. เครื่องปรินเตอร์ ยี่ห้อ Citizen รุ่น CT5310 จำนวน 3 เครื่อง ราคา 19,260 บาท 4. เครื่องมอนิเตอร์ทัชสกรีน ยี่ห้อ Ennex รุ่น MTS19 จำนวน 3 เครื่อง ราคา 29,700 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น 59,860 บาท
การนำโปรแกรมดังกล่าวมาใช้ในการดำเนินงานของร้าน SS bakery จะเกิดประโยชน์ต่อธุรกิจ คือ 1. ช่วยลดความซ้ำซ้อนของงาน โดยไอทีสามารถเข้ามาทำให้งานเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการร้านสามารถบริหารงานได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งในส่วนหน้าร้านและหลังร้าน ทำให้แต่ละฝ่ายสามารถรู้ขอบเขตของงานว่าต้องทำอะไร เมื่อไหร่ 2. สามารถดำเนินงานตามความต้องการของลูกค้า ตลอดจนการผลิตสินค้าและบริการให้มีมาตรฐานเป็นไปตามที่กำหนด เช่น ระบบตรวจสอบคุณภาพของสินค้าภายในร้าน ระบบตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบ การแก้ปัญหาขนมมีสิ่งเจือปน ผลิตสินค้าผิดสเปค และการให้บริการน่าประทับใจ 3. สร้างโอกาสทางการแข่งขัน โดยการนำโซเชียลเน็ตเวิร์กมาช่วยเพิ่มช่องทางในการขายสินค้า และทำให้ร้านเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เช่น การโฆษณาสินค้าผ่านทางเฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยเพิ่มจำนวนลูกค้าและยอดขาย 4. สามารถทำให้ข้อมูลมีระบบการจัดเก็บที่เป็นระบบ เมื่อต้องการดึงข้อมูลมาใช้ ก็สามารถนำมาใช้ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เนื่องจากเป็นข้อมูลชิ้นเดียวกัน อีกทั้งมีการเชื่อมโยงระหว่างสาขาได้อีกด้วย 5. ระบบการตรวจสอบง่ายขึ้น เช่น การตรวจสอบยอดขายในแต่ละวันของสาขาต่างๆ ซึ่งข้อมูลนี้ยังสามารถนำไปใช้ในการประมาณการผลิตในแต่ละวัน แต่ละสาขาได้ ทำให้มีสินค้าจำหน่ายเพียงพอต่อการขาย